สวัสดีค่ะ เราเพิ่งได้เป็นตัวนี้นะคะมาใหม่ เราก็จะมา ลองใช้กันนะคะ
เป็นสีม่วงค่ะเรา โอ้ยนะเยอะดูสีม่วง หนึ่งจุดก่อน สีม่วงอีกที
จะมีลิปนะคะ ลิปเป็นลิปตัว คิ้วนะคะ คิ้วเนี่ย
เราจะลงแบบฝุ่นก่อนนะคะ แล้วเราค่อยลงแบบมาสคาร่า เราก็จะใช้เป็นแบบนี้
จะมาลงเป็นมาสคาร่าคิ้วนะคะ มาสคาร่าคิ้ววันนี้เราใช้ของ Clio ตัวนี้ เราเพิ่งได้มาใหม่นะคะ เราใช้เป็นเบอร์ 02 นะคะ ให้เข้ากับสีผมเรานะ